สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกพรบุญเลิศ ชื่อเล่นชื่อน้องชมพู่ค่ะ อยู่ปสามทับสามเลขที่สิบเจ็ดอยู่ชมรมยูทูบน้อยสามทับสามรุ่นหกสิบสี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรดาเดชทวีคุณป สามทับสามเลขที่สามสิบเอ็ดอยู่ชมรม ยูทูบ น้อยปีหกสิบ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาพรจงเจิมป สามทับสามเลขที่สิบแปดค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณแซ่ซิมค่ะ อยู่ป สามทับสามเลขที่ยี่สิบสี่อยู่ชมรม ยูทูบ น้อยค่ะ รุ่นที่หกสิบสี่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธรรมราชบา เลขที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ชมรม ยูทูบ น้อยป สามทับสามรุ่นหกสิบสี่ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุอุทัย ชื่อเล่นชื่อกล้อง อยู่ป สามทับสามเลขที่สิบสี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนฤมลเทพเจริญ โรงเรียนวัดท่าข้าม อยู่ป สามทับสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธัญญาทิพย์ลักขชานันท์อยู่ป สามทับสามเลขที่ยี่สิบค่ะ อยู่ชมรม ยูทูบ น้อย รุ่นหกสิบสี่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเยาวลีสมยศชื่อเล่นชื่อจุ๊บแจงอยู่ป สามทับสามเลขที่สิบเก้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุภเลิศแซ่ลิ้มครับ ชื่อเล่นผมชื่อเจ้าจอม อยู่โรงเรียนวัดท่าข้ามอยู่ป สามทับสามครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงสองค่ะ อยู่ป สามทับสามค่ะ เลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ อยู่ชมรม ยูทูบ น้อยค่ะ รุ่นหกสิบสี่ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเรียนหนุนวงศ์ชื่อเล่นชื่อตะวัน อยู่ป สามทับสามเลขที่ห้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญจนาเสงกิ่ง ชื่อเล่นชื่อน้องวันใหม่ป สามทับสามเลขที่สามสิบสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนทิพย์สุจริตป สามทับสามเลขที่สิบ ผมอยู่ชมรม ยูทูบ น้อย สองพันยี่สิบเอ็ด บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิพงษ์แสงภูอยู่ป สามทับสามเลขที่แปดขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมุกดาขาวงาม เลขที่หกอยู่ชมรม ยูทูบ น้อยสามทับสามรุ่นหกสิบสี่ขอบคุณครับ
ครับสวีดัสสวัสดีครับวันนี้พบกับครูย่ามท่าคด ครูยศท่าข้ามไปแล้วครับแฮ่ ครับ วันนี้ครูย่ามท่าคดนะครับ มาเปิด ตัวชมรมใหม่นะครับชมรม YouTube น้อยนะครับ สำหรับ เด็กนักเรียนชั้นป สามทับสามโดยเฉพาะนะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ นักเรียนป สามทับสามหลายคนนะครับอาจจะยัง ไม่เข้ามาในชมรมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเพื่อเป็นการ โปรโมทนะครับในการถ่ายทำ สำหรับชมรม YouTube น้อยนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับหรือคลิปต่อไปนะครับให้นักเรียนที่อยู่ป สามทับสามนะครับเข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสวีดัสสวัสดีบ๊ายบาย